มือนี้กล้วยสีผ้ามากมาคอบอกหอย
มาคอคอหอยหอยอะไรหอยนางรม
หอยนางร มได้กินหอยนะคะ วันนี้เราจะเพิ่มพลังด้วยหอยนางรมนะคะ
จับไล่ไปตามมือแล้วเนี่ยค่ะนี่นี่เหยียบเท้าค่ะอุ้ยเหยียบเท้าค่ะ สมมุติว่านี่คือใต้น้ำสมมตินะ แล้วแล้วอันนี้มันเป็นฝาเต็มเนี่ยเราก็หาหาเหลี่ยมที่มันแบบได้เยอะสุดเยอะ แบบสามารถใช้สิ่วเคาะได้เยอะสุดอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา
The Sister
The Sister
ใครแปลกกว่าเพื่อนนะ
เดี๋ยว
ใครแปลกกว่าเพื่อน
เออพี่กล้วยจะไม่เห็นอย่างนี้ใส่ถุงมือถุงเท้า
เออ เดี๋ยวพามาหาหอย
หอยอย่างหอยจูบ
หอยจูบ
เดี๋ยวนี้ไม่มีหอยเหรอ
มีอยู่อยากได้หอยเยอะๆ
เออ
ดูดจวบจวบจวบ
เออ
ตอนนี้เราอยู่ที่
เทอร์โมไซฮิ
จังหวัดอะไรนะ
ล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
แล้วใครบอกว่ามาหาหอยจูบที่ประจวบ
หอยจูบ
บ้ามือนี้กล้วยสีผ้ามากมาคอบอกหอย
มาคอคอหอยหอยอะไรหอยนางรมว้าว
หอยนางรม วันนี้จะได้กินหอยนะคะ
ของโปรด
วันนี้เราจะเพิ่มพลังด้วยหอยนางรมนะคะ
แล้วเราจะลงเองเหรอ
เออเนี่ยนี่ไงคนลง
ไม่ไม่ไม่
เออ นี่เราให้กล้วยสอนเหรอ
เออ
ใช่ใช่แต่ทุกคนก็ต้องตามนะ
ว้าแต่ว่าวันนี้นะคะเราก็จะมีคนที่หาไปเคาะหอยด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเคาะเองกันมาเป็นอยู่แล้วมา
ไป ไปค่ะ
วันนี้เราจะพาไปหาหอยนะคะ วันนี้เตรียมพร้อมยังพร้อมมา
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
มาถุงเท้าถุงเท้า
ใส่ถุงเท้าแม่
ต้องมีอุปกรณ์เสริมนะคะ
ใช่ต้องมีอุปกรณ์มีตรงมือถุงเท้าที่เรามีเพราะว่าเราจะได้การให้มันแบบว่าเข้านะเข้าเนื้อเขาเลยมันมันสิบาดตีนบาดมือคิดเงินตัวเหมือนนี่ผู้ใดกินหลายก็คิดตัวตามจำนวนตัว
เอาไปค่ะ แกะ ใส่ใส่ส่วนสูงบ้างเนี่ย
ใส่ส่วนสูงเอาบูมมาใส่น้ำ
A few moments later.
ล่องสไลเดอร์ไปเลยคิดว่าไหนบ่
หลุดหลุดลงไป
ว่าหิน
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
สู้ค่ะ สู้ค่ะ สู้ค่ะ
ได้
สุดท้ายน้องฝ้ายก็ได้ลงนะคะ เพราะไม่มีคนถือกล้องค่ะ ช่างกล้องเราไม่ยอมลงนะคะฝ้ายกระโดดลงมาเลยค่ะ ทุกคนกำลังจะดูช้างตกมัน
โอ้ยแม่
โอ้ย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 
กล้วยแขกพร้อมแล้ว
บาย
ไปใส่มันก็จะแบบว่าเดินยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเดินในน้ำคนที่พาเราเก็บนะคะก็คือ
พี่รัฐค่ะ พี่รัฐเป็นทั้งอาจารย์เคาะหอยแล้วก็เป็นทั้งเจ้าของรีสอร์ทนี้ด้วยนะคะ
ข้ามหอยข้ามหอยข้ามหอย
นี่นี่นี่มานี่มันต้องยังไงคะ
จับไล่ไปตามมือแล้วเนี่ยค่ะนี่นี่เหยียบเท้าค่ะอุ้ยเหยียบเท้าค่ะ เหยียบเท้า อ่ะอันนี้ถือว่ามันเริ่มใหญ่แล้ว
จับหอยนางรมนะคะ อย่าจับหอยกันนะคะ
ไหนมันมามีเลยเหรอ
ความรู้สึกอะอ่ะใช้สิวกับค้อน
ไหนไหนอ่ะ
นี่นี่นี่
เนี่ย
อ่าประมาณเนี้ย
ต้นอเดียวเนี่ย
เยอะนะ
แล้วก็เสียบไปตามแบบร่องติดติดกันอะแล้วก็เคาะ
เหมือนเราเอามือรองไว้เอาเอามือรองหอยข้างล่างใช่ไหม
อ๋อมันเป็นอย่างนี้อ๋อ
ตัวนี้
ตัวนี้อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้คือหอยเหรอ อ๋อมันเป็นหอยแครงหรือหอยนางรมอุ้ยไม่เห็นบ่
เออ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 นั่นอ้าปากแล้วนะ
มึงเสร็จกูแน่คืนนี้มึงเสร็จกูแน่
พี่น้อยบาป
มึงสาบานว่ามึงจะไม่กิน
ดูนะก้อยจะลองว่าก้อยจะได้ไหม
กิน
เวลาที่เราเห็นอยู่บนแบบว่าร้านอยู่ร้านอาหาร
อันนั้นเขาทำมาเสร็จแล้วเขาผ่านเสร็จแล้ว นี่หอย
อ่ะ
นี่หอยนางรมเด้ออันนี้หอยคนเด้อข้างล่างนี่อันนี้หอยนางรม
หอยเหรอ เออ
สมมุติว่านี่คือใต้น้ำสมมตินะแล้วแล้วอันนี้มันเป็นฝาเต็มเนี่ยเราก็หาหาเหลี่ยมที่มันแบบได้เยอะสุดเยอะ แบบสามารถใช้สิวเคาะได้เยอะสุดอะค่ะ ปุ๊บปุ๊บมันก็จะแงะออกมามันก็ออก
อื
ว้าว
ม
อย่างนี้
ง่ายๆเองอ่ะน้องฝ้ายมาทำให้ดูค่ะ
เอง
ไม่เอา เอาเนยทำดิมึงอ่ะ
เนี่ยอ่ะนั่นแหละค่ะจับแล้วแล้วถ้าเจอใหญ่ๆหน่อยก็เอาสิวไปแงะได้เลย
มันมันอันนี้ปะ
เนยมึงขอขอไปถึงนิ้วตีนกูไอ้แขกเลย
หนีก่อนสัน
คอเหรอเด้อเนี่ยนี่คือคอ
อีนี่ก็จังตอกตะปูแท้
กูใส่สมาธิอยู่
เนยเข้าว้าวไปหาเสือเถอะ
ถ้าไม่เจอก็คำไปเรื่อยๆรอบๆบ่อค่ะ
อุ๊ย
ค้อนให้
ปลาตอดขาแน่ๆเลยนี่จุกจิกจุกจิกอยู่
วิ่ง
อุ๊ยยัง
พอแล้วมันหลุด
อ่านั่นเลยค่ะหลุดนั่นคือได้แล้ว
ไม่แต่มันหลุดมือเลย
อ๋ออ๋อไอ้นี่เหรออะไร
หอยอะมันหลุด
มันหลุดมือไปเลย ตัวเล็กไหมเนี่ย
อันนี้ตัวเล็กตัวใหญ่คะ
เนี่ยตัวใหญ่
อุ้ย
เอามาอีกอันหนึ่งนะเผื่อเมื่อกี้ฟุกคือเมื่อกี้มันยังไม่ perfect เพราะว่าทำหลุดมือ
จับไปจับไปถือจับมือกัน
บิงลักบิงลัก
กิมมี่เนี่ยโต้
งาน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
เหมือนมากเลยอ่ะ เหมือนคนงานมากเลยอ่ะ
งา
อ่าโชว์ก็ผิด
นี่นะคะหอยนางรมก็สิหวานยุ่ยยุ่ยอยู่นะจากของเฮ็ดได้เนาะ
อ่า
ได้อยู่ค่ะได้เหมือนกัน
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ย
เราไปเสาอื่นไหม
มันก็สนุกดีเนาะ
เฮ้ย
เจอตัวใหญ่เว้ยเจอหอยใหญ่เว้ย
บ่อข้างใต้นะคะบ่อเล็ก
อันนี้คือตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
ก็ถือว่าใหญ่
ใหญ่อยู่แปลว่า
ไม่ใหญ่
<laughs> น้องก้อยนะคะผู้ที่ไม่ลงน้ำผู้ที่สบายที่สุดแต่กินเยอะที่สุด
จับมันเออ
ว้าย
<laughs>
หอยใหญ่กูเลยหนี
หญิงชราสองท่านหมดสภาพเพราะหอยหากิน
อุ้ยได้ใหญ่แท้
อุ้ยอีหยังก็เป็นสัตว์
เออใหญ่ใหญ่ไอ้ตัวนี้แหละ
อุ้ยอีหยังมันคืออีหยังอีหยังนี่นี่นี่ไม่ไม่อันนี้คืออะไร
ใหญ่ค่ะ พวกปะการังพวกอะไรเนี่ยโอเคค่ะเนี่ยไซส์เนี่ยโอเคเลย
ปะการัง ไซส์นี้โอเคเลย
อันนี้คือผ่านอันนี้ยังไม่ได้มูฮะเหมือนน้ำมันฝุ่ง
ในหมุดน้ำลงไปดู เอาอีหลีหมุดดู
คนเงี้ยวเงี้ยวเดี๋ยวบอก
<laughs> มันสีเข้ม
ปวดขี้ว่ะ
มันสีร้อยเลี้ยหีนะนะ
ว้าว นี
โอ่้
ใหญ่ไหมคะ
ได้อยู่
ใหญ่ใหญ่ค่ะใหญ่
ไปเอาอีหยังออกมาของเพิ่น
น้องมีบอกหอยนะตาย
อ่ะตายหมดเลยค่ะ
เอามันตายเหรอ
เอานี่ได้ตัวเดียวตัวนี้
คือคือดูยังไงอ๋อ เฮ้
เนี่ย หน่วยได้กี่ตัวแล้ววันนี้ รู้หนาเบื้องตีนเหมือนนะ
ปลาคอใหญ่ กี่ตัวก็ช่างหรอกว่าที่สบายใจที่สุดก็คือไปซื้อกินดีกว่าง่ายกว่า แต่วันนี้เราก็ได้เยอะแล้วนะคะอันนี้ทั้งหมด
เองจ้ะ
อือหือ
คือเราเป็นคนเก็บนะคะกับกล้วยแขกสองคนเราเป็นคนเคาะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เรามื้อนี้เสียวไปเฮ็ดอีหยังกินคะ
ก่อนจะกินเอาหอยไปขัดหอยก่อนมันจะมาขัดขากันนี่เลย เอาหอยนะคะเราก็จะไปขัดหอย
ทำยังไงคะขัดหอยใช้สบู่
ใช้สบู่
ถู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 ตามตามตามซอกแล้วเราก็นิ้วใหญ่นิดนึง
ไผบอกนี่ไผบอก ต้องใส่แล้วแต่สิทธิ์วะเนี่ย
มันต้องไม่ขัดก่อนนะคะมันยังกินไม่ได้
โอเค
ก็
คือดูอย่างนี้มันยังไม่น่ากินนะ
แล้วก็ไปแงะอยู่
เราไปขัดเราไปขัด
ไปขัดเลยใช่ไหมไป
ไป
ร่อนใจร่อนวันนี้เราจะพาไปถูถูหอยถูหอยได้เนี่ยถูหอยถู
ไป
หอยนี่
ไปตรงนู้นนะคะน้องเนยตรงป่าค่ะตรงป่า
ก้อยอ่ะมันไม่ทำอะไรเลยนะ อี พี หน้าไม่ต้องมีมันก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่จริงๆมันต้องไม่มีมาตั้งแต่
เดี๋ยวขาดจะ
อี พี แรกแล้วเอาจริงๆ
ไม่เป็นน้องไงพี่ก็ต้องทำให้น้องเนาะ
น่ารักมาก อยากเข้าป่าจังเลยอ่ะอยากเข้าป่าแล้วโดนแล้วโดนอ่ะ
โดนอะไรโดนซี่เหรอ
ใช่ อุ้ยโทษโทษ
น้ำก็ฮ้อนหอนดอก
น้ำอุ่นนะคะ
แต่หอยสุกเลยเหรอเนาะ
อันนี้ทำให้ดูก่อนนะคะก็ขัดธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อุ้ยอุ้ยโทษ อุ้ยอุ้ยโทษ ขัดจนกว่ามันแบบว่าสะอาดจนเป็นสีหอยเลยเหรอคะ
ขัดจนกว่าเปลือกมันจะหลุดอ่ะ
ก็ให้ขี้โคลนมันออกหอยเวลาเราแงะอ่ะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าปากมันอ่าเปลือกเวลากินเราจะแงะเราต้องแงะไอ้ตรงที่ว่าตรงที่มันอ่าที่มันติดอยู่อ่ะ
ข้างหลัง อ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมเวลาที่พูดคำว่าอ้านี่ทำไมกูคิดดีไม่ได้เลยวะ
คนจังไรเนาะ เออ
พาเสียง รอยอันกินแล้วเด่น
ตัดเออเขาเรียกอะไรอ่ะ
ร้านกินตัวนี้เหรอ อ๋อตัด
อุ๊ยมันมันตัวใหญ่มากเลยนะ
ปากมันสะดือมันอ่ะ
แต่มันไม่ใช่หอยหอยนางรมสุราษฎร์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
หอยนางรมประจวบ
อืม
คือปกติที่เราไปเห็นแบบว่าตามร้านอะไรเงี้ยคือมันจะแบบว่าตรงฝามันอะใหญ่มากก็ตรงข้างในมันอะจะเล็กนิดเดียว
มันหด เดี๋ยวมาลองดูคนละตัว ตัวจะ
คือคือ
คือแบบคือเครื่องซักผ้านี่ละ
คือ
อันนี้ได้แล้วนะคะ
อ่าที่บอกไปเมื่อกี้นี้
อันนี้คือปากมันปากมันแล้วเราก็จะแค่ตรง
นี่อ่ะ
อ่าถูกต้องค่ะ
พอใช่ไหมคะ
อย่าถึงเหนียวกันได้
เข้าไปยังคะรู้สึกยังว่ามันเข้าไปยัง
ยังยังยัง
อ่ะ
คิดดีไม่ได้เลย ซุ่มจังไร
อ่าเข้าแล้ว
อืมแต่ทีเนี้ย
เข้าแล้ว
งัดขึ้นมา
ดันดันดัน
เงี้ยค่ะเงี้ย
อ่า
โอ้ยพูดเชียก็ได้
เป็นตะมายูเนาะ
อ๋อมันต้องใช้พลังแขนนะคะ
ใช่ใช่มันใช่พลังโอ้
ว้าว
ดังกอกเลยว่ะ
ว้าว
ว้าว นี่คือตัวเล็กกว่าใช่ไหม
อ๋อมันแตกฝาแตกเหรอ
น้ำแตก
เป็นตะหวานเนาะ
มันกินไม่ได้
เอาเราต้องทำอะไรก่อน
บางคนเขาจะแกะมาปุ๊บแล้วก็ก็จะบีบมะนาวแล้วก็กินเลย
ไปกินโชว์เลย
นี่เอาล้างใหม่แล้ว
พี่กล้วยล่าสุดบ่คือคนด่างหอยเลยคือคนซักผ้าเป็นสันไหมคือคนซักผ้าไปเลยไหม
จริงจังมากเลยได้แล้วนี่
เออ
นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมตัวทดลองทำไมตัวเล็กจังทำไมตัวใหญ่ๆนะไม่เอามาให้กิน
คนบ่สำคัญเนาะ
ยั่วยั่ว
กระเทือนหลาย
เอามา เอ้ยบีบแล้ว
เข้ายังคะ
เข้ายัง
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
เข้าไปเลย
อะไรนิ้วโป้
สม
<laughs> สมบังนาว
สมตัวบักนาว
อันนี้ก็เคาะเคาะนะคะ
เราแบ่งหน้าที่กันลงตัวแล้วนะคะพี่กล้วยเล่นหน้าที่คือเคาะ
ขี้คอ
อืม
เสียบ
อ่าอ่า
แล้วก็เอาไว้ที่ปาดปากมัน
ปาดคอค่ะ
บัตรคอตัวเอง
เราไม่ได้กินหรอกไม่ค่าแบบเปิด
นี่โอ้ยเย็นหอย
โอ้เละหมดแล้ว
นั่นได้แล้วได้บีบบักนาวให้นะ
เด็ก ลายบ่
อ่ะเข้าแล้วล่ะ
เนี่ย
ได้ปะ
หล่น
หอยเนี่ยมันมีชีวิตไหมมันมีชีวิตหรือว่ามันแบบใดหรือว่ามันเป็นเชื้อราหรือมันมีชีวิต หรือว่ามันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ที่แน่ๆมันมีชีวิตแหละ
มันยาง
มันยางได้
ยางมาได้นะ
มันยางว่าได้ยังไงมันสิไปเกาะได้เอาสัน
เออ
มันก็ต้องเคลื่อนย้ายโตมันได้
ใช่เหรอมันเดินเหรอพี่รัฐ
มันมาตามน้ำค่ะลอยปุ๊บแล้วมันไปเจอเสาแล้วมันก็จะเกาะ
มันเกาะมันลอยตามน้ำใช่ไหมมันมันไม่ได้เดินเหมือนคือจะบอกหอยจู
หอยจูบานเท่า
บอกหอยจูมันยางได้ไหม
สรุปว่ามันเป็นอย่างเป็นสัตว์เป็นพืชครึ่งบกครึ่งน้ำเลี้ยงลูกด้วยนมกูว่าเลี้ยงลูกด้วยนม
กูว่าเลี้ยงลูกด้วยนม
ใครที่เข้าห้องสมุดบ่อยๆนะคะ บอกเราด้วยว่ามันคืออะไร เนยตอบว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมป้ายมึงบอกว่าอะไรนะ
เชื้อรา
เชื้อรากล้วยล่ะ
ก็เป็นหอยเป็นสัตว์เนี่ย
เออกูรู้อยู่ว่าหอยอ่ะกูก็รู้
มันก็เป็นสัตว์
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไหม
สัตว์ที่ลอยมาตามน้ำ
เหมือนแค่เหรอ
เออเหมือนค้อนใหม่อ่ะ
ค่ะอันนี้นะคะก็เราก็แบบล้างหอยแล้วก็แกะหอยเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เยอะไหม
ทำลาย
ไล่ไหล
ยอยใส่นี่โควิดผลงานทั้งหมดนี้คือฝีมือเนยกับกล้วยนะคะ
อันนี้ประมาณกี่ตัวคะพี่รัฐ
เป็นร้อยเลย
เป็นร้อยเลยเหรอ
ร้อยก็คือ
ร้อยร้อยตัว
มันจะเข้าไปอยู่ในท้องของพวกเราคืนนี้นะคะ
พี่รัฐบอกว่าตัวละห้าสิบ
อันนี้เราก็มาทำเป็นแบบสุกนะคะ แบบสุกก็ได้ หอยนี้มีหมอย หมอยมันเยอะ อันนี้ไม่กิน อันนี้ไม่มีหมอย มื้อค่ำของเรา หอยนางรมก็ฝีมือเราสองคน
อุ้ย
เก่งมาก
เก่งจ้า
เคาะเองกับมือด้วย แกะเองกับมือ ล้างเองกับมือ ไม่มีตัวช่วยใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีตัวช่วยใดๆทั้งสิ้น
เนยกับกล้วยสองคนค่ะ ขอตัวกินก่อนเนาะ
ชอบไหมคะ ถ้าชอบก็คอมเมนต์มาด้านเลยนะคะ ว่าอยากให้เราไปทำอะไรอีกคลิปหน้านะคะ
ต่อไปไปเก็บอะไรทีนี้
อยากให้เราไปทำอะไรถ้าเราไปทำได้เราก็จะทำนะคะ วันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
ป่า
เอายากันยุงมาดีกว่าเลยมือก่อนคนละบอก
สามสาม
นี่เนี่ยนึ่งเนี่ย
มาค่ะ หอย หอยยั่วยั่ว
ตัวใหญ่ค่ะ
วางให้ตุ่นไหม
น้องพูดไป